<laughs> มื้อนี้ก็ม่วนอยู่ได้ มาแต่วัดเมื่อคืนนี่แหม
จ่มอีหยังน้อยายอันนี้
ฮะ
จ่มอีหยัง
เอาอีอันนี้
เอ้า คือจังมาแต่วัดมาแต่วัดมาจังใดก็เดี๋ยวนี้
โอ้ยมึงมาแต่ทางใดจนจะเดียวนี่แหมกูก็
ข้อยก็มาแต่เฮือนเฮานี่ล่ะเจ้ามาแต่วัดจะได้บุญหลายว่าจะหามาแล้วบอกว่าอันบุญเจ้าน่ะแหม
โอ้ยนางกูสิบอกมึงฟัง อันวันศีลนั่นเนาะ
เออ
กูไปวัดนั่นกูก็ม่วนม่วนได้นะ
เอ้ามีหมอลำบ่มันคือเจ้าจึงม่วนยาย
นาง
ฮะ
อันอันเฮ้ยก็คักกว่าหมอลำพุ่นละเว้ยมีหลายคนหลายคณะอยู่ในหันนั่น
เอ้าข้อยคือบ่ได้ยินเสียงหมอร้องหมอลำเขาฟ้อนเขาเต้นเขาเดา
กะสันกูมึงมึงอยากหูมึงก็ไปที่ละวันศีลนั่น
โอ้ยบ่ไปเด้อข้อยย้านผีหลอก
หอบผ้าหอบแพรไปจำศีลอยู่วัดตัวเขาพรรษานั่นกูก็ไปจังสันตัว
โอ้ยยาย
กะสันกูสิไปได้บ่กูม่วนม่วนไดมึงลอง้ไปเบิ่งเด้อ
โอ ยปานนั้นบ่
โอ้ยมึงลองไปเบิ่งเด้อ
โอ้ยข้อยเข้าวัดบ่หลมดอกจะมีหยังเดี๋ยวนี้ไปจั่งใดม่วนเว้าจั่งใดเว้าให้ข้อยฟังก่อน
โอ้ยมึงไป เดี๋ยวมึงสิว่าโหยมันแม่นความลาวได้นี่ไปจำศีลเนาะศีลสิมานี่ไปนำแม่เนาะ
เดี๋ยวให้เจ้าเว้าก่อนมันม่วนแบบใดข้อยจั่งสิไปคันบ่ม่วนข้อยบ่ไปเด็ดขาด
เฮ้ยนาง
หือ
ยายยายยินอันยายมี่ยายสียายยายจอย
เออเป็นหยังบัดนี้
ยายมีแต่ยายยายกับยายน้ำนอนกลาง
สี่ยาย โอ้
นอนอยู่กลางทำวัดแล้วก็ไปนอนแม่นางปรากฏว่าบ่ได้นอนเลยได
เอ้า
ฟังพวกสามยายนี่เว้า
เพิ่นเว้ากัน
อุ๊ยก็เว้าพื้นหวะยายจอยนี่ก็เว้าพื้นลูกเขยให้กูฟังนำเว้าพื้นผู้นั้นนำผู้นี้นำยายจอยน่ะ
เจ้าก็ไปม่วนนำเขา
เอ้ยม่วนก็ยัง
จะไปจำศีลแผลใดแบบนี้
เอ้ายายพังนั่นเอายายพังนั่นก็เว้ากูฟังอีกกูบ่ได้ถามเนี่ยเพิ่นเว้าเองอีอันนี้
เพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ยเพิ่นก็เว้าหมดแหละเนาะเดี๋ยวก็ว่าอันโอ้ยอันควายอันเขากูอยู่หน้านั่นก็จะควายไผลงกินกับปอยเขาอยู่ในวัดนั่นตัว
ปานนั้นบ่
โอ้ยอีอันนี้มึงอย่าสิเว้าหลายกู้น่ะบ่ได้เว้าหยังได้กูนอนฟังกูก็หัวเบิดคืนสอดแจ้งบ่ได้นอนย้อนไปนั่งสมาธิได้บ่ได้นั่งสมาธิกูฟังสามยายนั่นเว้าแม่นางกูละม่วนกูละสิไปวัดทีละมันวันศีลนั่นไปจำศีล้นั่นแม่
โอ ย โอ ยายนี่บ่โตบุญเจ้า
เอ้ยกูก็ม่วนม่วน
โอ้ยฟังเว้านี่มันบ่แม่นเด้แม่เจ้าไปไปเอาขี้พื้นเขามานี่จั่งใดนี่
เว้ามา โอ้ยบ่ บ่แม่นนี่ละม่วนกูกูก็ไปได้ย้อนจังสี่ล่ะคันบ่มีจังสี่กูบ่ไปได้วัดนั่นเว้ย
ฟังเว้าแล้วว่าไปเอาบุญเอาศีลมันบ่ได้บุญดอกแนวนี่แหละไปฟังไปเว้าพื้นคนอยู่ปานนั้นปานนั้นแล้วไปคู่ศีลคู่ศีลส่วนเฮาไปอีกโอ้ยเรื่องอิหยังสิไปคันแนวนี้